การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันร่มรื่นแห่งหนึ่ง มีเจ้าหญิงที่สวยงาม ชื่อว่าเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทราเป็นที่รักของคนทั้งอาณาจักร แต่เกิดคำสาปขึ้นกับเธอทำให้เธอต้องหลับไหลไปนานหลายปี อาณาจักรเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ทุกคนเฝ้ารอคอยเจ้าชายที่มีอำนาจในการปลุกเจ้าหญิงให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล ในขณะที่เจ้าชายก็มาถึงอาณาจักร และพยายามหาทางปลุกเจ้าหญิงให้ตื่นด้วยการจุมพิต แต่ไม่สำเร็จ เจ้าชายรู้สึกท้อแท้และตัดสินใจกลับบ้านไป ทุกคนในอาณาจักรเศร้าใจเมื่อรู้ว่าเจ้าหญิงยังคงหลับอยู่อย่างไม่มีกำหนด แต่มีคนสำคัญอีกกลุ่มหนึ่ง เขาคือพ่อแม่และประชาชนที่รักเจ้าหญิงนิทรา พวกเขามีความรักอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยลดละ ทุกวันพวกเขาจะมาที่พระราชวัง และส่งแรงใจแรงรักไปยังเจ้าหญิง พวกเขาพูดคุยกับเจ้าหญิง บอกเธอว่าเธอเป็นที่รัก และพวกเขาต้องการให้เธอฟื้นคืนมา ทั้งการตั้งแถวร้องเพลงจากใจ และปรารถนาให้เธอตื่นขึ้น เด็กๆในอาณาจักรก็สร้างภาพวาดเพื่อส่งให้กับเจ้าหญิง เมื่อเวลาผ่านไป ความรักที่ทุกคนมีให้เจ้าหญิงนิทรา ก็เริ่มทำให้คำสาปค่อยๆอ่อนแรงลง วันหนึ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังส่งแรงรักไปยังเจ้าหญิง บางอย่างก็เกิดขึ้น เจ้าหญิงนิทราเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นรอบตัว ความรักที่อยู่เต็มไปหมด ค่อยๆทะลุผ่านคำสาปและทำให้เธอฟื้นคืนสติในที่สุด การเป็นเจ้าหญิงที่มีชีวิตชีวาอีกครั้ง เจ้าหญิงมองเห็นพ่อแม่และประชาชนที่ยืนอยู่รอบๆ ด้วยความรักเต็มล้น เธอรู้ว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากความรักระหว่างคู่รักเพียงอย่างเดียว แต่คือความรักที่แท้จริงจากคนรอบข้างที่ห่วงใยเธออย่างจริงใจ เจ้าหญิงนิทราพูดว่า ขอบคุณสำหรับความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพวกคุณ และจากนั้นอาณาจักรก็มีความสุขอีกครั้ง ทุกคนร่วมกันเฉลิมฉลองความรักและความหวังที่ไม่เคยสิ้นสุด นี่คือเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่า ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่รอบตัวเรา และมันมีพลังรวมกันอย่างน่าอัศ